โอเคค่ะ
พี่เขาเขินชุดเก่งหล่อมาก
ครับหล่อไหมฮะ
เออ อ่ะพูดถึงชุดวันนี้หน่อยค่ะ
อ่าเหรอ
ครับชุดวันนี้นะครับก็เป็นการออกแบบของน้องๆราชมงคลพระนครครับผมนำเสนอจับมือกับทางจังหวัดบุรีรัมย์ครับนำเสนอผ้าซิ่นตีนแดง
อืม
ใช่ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
ครับ
อืมชอบไหมคะ
อะไรนะฮะ
ชอบไหมคะตอนนี้เห็นแบบ
ชอบไหม
จริงๆชอบมากๆตั้งแต่ได้คุยโปรเจกต์กับกับทางสยามเซ็นเตอร์คุยกับน้องๆนักศึกษารวมถึงอาจารย์นะฮะ รู้สึกว่าเป็นการนำเสนอ ผ้าซิ่นได้ได้แบบได้เก๋มาก
อืม
รู้สึกว่าเสื้อ crop หรือว่าแบบกางเกงแบบ slim แต่ยังแบบใส่สบายอยู่อะไรมันเป็นอะไรที่เวลาเราถ่ายรูปออกไปมันมันสวยมากๆมันแบบเข้ารูปมากใช่
เอกลักษณ์ของชุดนี้คืออะไรคะพี่เก่ง
ก็คือนี่เลยฮะก็คือเป็นผ้าซิ่นตีนแดงซึ่งเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็นผ้าซิ่นแบบทั้งหมดแล้วก็ข้างล่างเป็นจะเป็นสีแดง ครับผม
อายกขึ้นหมด
อีกอีกนิดนึงเดี๋ยวมันจะ
อ่ามันจะมันจะเว้า
มันจะลอยแล้วมัน
เออมา
เว้าเว้า
จะลอย
มันจะ มันจะบ๊อบแบมแบมเอาครับผม
อ่า
เนี่ยฮะก็บอกเลยว่าเป็นการนำเสนอที่แบบ เก่งมากแล้วก็ผ่านความคิดมาได้ดีมากๆครับเพราะเก่งรู้สึกว่าความแบบความสีน้ำตาลกับความสีแดงอะมันอยู่เข้ากันได้แบบลงตัวมากคือไม่ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไป
ใส่แล้วรู้สึกสบาย
สบายสบายคือปกติเราเราใส่ผ้าซิ่นอะไรแบบเนี้ยอาจจะคิดว่าเอ้ยมันจะแบบร้อนหรือเปล่ามันจะแบบอึดอัดหรือว่าคันหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยซึ่งการออกแบบของเขาก็จะมีแบบผ้าที่แบบคอยซับอยู่ข้างในอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยใส่สบายแล้วก็ระบายอากาศได้ดีได้ดีมากครับ
แต่ว่าชุดนี้พี่เก่งก็คือมีส่วนร่วมในการออกแบบ
จริงๆมีส่วนร่วมจริงๆพี่ๆอยากอยากให้ร่วมออกแบบด้วยฮะซึ่งเก่งรู้สึกว่าตอนที่เก่งได้คุยโปรเจกต์อ่ะเก่งเก่งรู้สึกว่าน้องๆแบบผ่านความคิดมาได้ดีทั้งหมดแล้วอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่า เก่งน่าจะเป็นตัวกลางที่แบบสื่อสารได้ดีกว่าซึ่งเก่งมองว่าปีนี้เขมจิราต้องรอดเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรม
อืม
แล้วก็ทุกคนหันมาสนใจกับวัฒนธรรมประเพณีอีสานแบบเยอะมากก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราเป็นสื่อกลางที่ดีได้ทุกคนจะได้มองเห็นแบบ ผลงานชิ้นนี้ได้ได้เยอะมาก
ก็คือให้คุณค่ามากขึ้น
อ่า
ๆใช่ใช่ใช่เก่งก็เลยนำเสนอในมุมมองนั้นอะไร
มันก็ดูแบบร่วมสมัยด้วยเนาะแบบทั้งแบบ
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็เอ่อ จริงๆอ่ะมีมีส่วนร่วมกับอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เป็น
น้องน้องมา
อ่าใช่ที่เป็นที่เป็นผ้าซึ่ง
ให้เข้าธีมนะ
ใช่เก่งก็ออกแบบไปแล้วก็เอ่อ ผลผลงานหรือชิ้นงานทั้งหมดที่ได้ได้นำขายไปเนี่ยก็จะไปร่วมทำบุญ กับทางโรงพยาบาล
อืม
ใช่
ผ้าไทยกับแฟชั่นคิดว่ามันมันไปกันได้ดีไหมในยุคนี้อะไรอย่างเงี้ย
เก่งว่าไปได้ดีมากๆเพราะเก่งรู้สึกว่าดีไซเนอร์ไทยหรือว่าแบรนด์ไทยอ่ะมีการนำเสนอความเป็นไทยที่แบบหลากหลายแล้วก็ร่วมสมัยมากๆรู้สึกว่า ชาวต่างชาติอะไรแบบเนี้ย ชอบมากเรื่องเรื่องของความเป็นไทยอะไรแบบนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนแบบสนับสนุนดีไซเนอร์ไทยผลงานไทยกันเยอะๆ
แต่อ่ะก็คือ
สิ่ง สิ่งที่เราออกแบบเป็นเป็นแบบไหน
ก็จะเป็น
เล่าลองเล่าให้ฟัง
จริงๆเอ่อตัวตัวที่เก่งออกแบบอ่ะจะ
อ่ามันจะไปใช้กับอะไร
เออเออไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องโชว์ก็ได้ลงแต่ว่ามันจะเป็นรูปอะไรบ้าง
ครับผม จริงๆก็มีพวกแบบแก้วแก้วน้ำชุดอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่ามันคือเก่งอ่ะ
อืม
ชอบเป็ดก็คือเก่งให้ให้ฉายาตัวเอง
อืมแล้วเป็ด
ก็คือเป็นลายเป็ด
ครับ
อ่า
ใช่ฮะ
อ่า
เก่งอ่ะรู้สึกว่าให้ให้แบบ ฉายาตัวเองว่าดักแมนอะไรแบบนี้ซึ่งเก่งเป็นคนที่
อ่า
คิดว่าตัวเองไม่ได้ถนัดแบบอันไหนเลยอ่ะคือโตมาใช่
อ๋อเหมือนเรามนุษย์เป็ดอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ก็คือความหมายโดยในก็คือเป็ดก็คือ รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรไม่เก่งเลยแต่สามารถแบบทำได้ทุกอย่างนะเรียนรู้ทุกอย่างนะอะไรแบบเนี้ยอยากจะทำทุกอย่างให้แบบได้มากที่สุดอะไรแบบเนี้ยแต่ไม่เก่งเลย
อ่า แต่ก็เป็นเรื่องที่เก่งนะคะ
ครับเก่งเรื่องอะไรฮะ
แต่ก็เป็นเรื่องที่เก่งได้ออกแบบนะ
อาจจะเรื่องเรื่องแบบ
เออชื่อเก่งชื่อเก่ง
อ่าอาจจะอาจจะชื่อเก่ง
อ่า
อ่า
แต่เก่งนะ
เก่งนะ
เก่งนะ
ครับผม ก็เลยก็เลยอ่าวาดน้องเป็ดไปเพราะรู้สึกว่ามันน่ารักดีแล้วมันก็มีความหมายของของตัวมันอยู่แล้วอะไร
และ
ใช่
และด้วยความที่อ่าอันนี้ก็คือมีบริษัทให้กับมูลนิธิบริษัทให้กับอ่าพะเยาด้วย
ครับ โรงพยาบาล ใช่โรงพยาบาลพะเยาก็
คือรายได้จากอะไรอ่ะ
จริงๆก็รายได้จากจากที่แบบร่วมทำบุญกันนี่แหละฮะเป็นเป็นชิ้นงานอะไรแบบนี้มีโรงพยาบาลพะเยาแล้วก็เอ่อตอนนี้กำลังคุยอยู่ว่าอาจจะเป็นอีกหลากหลายพื้นที่หรือเปล่าอะไรนี้อยู่ในกระบวนการที่แบบกำลังคุยอยู่ฮะใช่
เก่งเหมาะเอาชุดผ้าไทยๆ
ครับเหมาะไหมฮะ
หมอหล่อ
คือ
ดูเข้ากับ character พ่อ
เรามาลุคนี้
ส่งฉายา
ครูด้วย
ครับผม
แล้วลูก
เรามาลุคนี้ได้
เข้ากับ character พ่อครู
อ่า
ใช่ก็จริงๆอ่ะอาจจะเป็นพ่อครูอีกร่างหนึ่งเป็นพ่อครูที่แบบ อาจจะ
แฟชั่น
มนหมดแล้วหรือเปล่าก็เลยแบบ
มนหมวก
เข้ามาทำงานในกรุงเทพ
อ่า
หาเงินเลี้ยงน้องเขม
อ่
อ่าอีก
เออ
ครับผม
character
าอันนี้ก็คือพี่
อีก character หนึ่ง
อันนี้เป็นพี่เก่งหรือพี่พีมคะ
อะไรนะครับ
อันนี้เป็นพี่เก่งหรือพี่พีมเวอร์ชันนี้
อันนี้อาจอาจจะเป็น พี่พีม พี่พีมน่าจะชอบอะไรแบบนี้เป็นพี่พีมที่เกิดการ develop แล้ว
อ่า
ใช่
กัน
พี่พีมจิตแกรม ครับผม
มีติดต่อมาเยอะไหมคะพวกแบบ
แฟชั่นอะไร
ที่อะไรไทยๆอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ย
ครับ เอ่อจริงๆความเป็นไทยอ่ะ ช่วงนี้ น่าจะมีที่นี่แหละครับ บี ไอ ใช่ครับ Bangkok International Fashion Week ก็จริงๆเป็นอีกหนึ่ง stage ที่เก่งอะมาทุกปีอยู่แล้ว ปีที่แล้วก็มานำเสนออีกอีกแบรนด์หนึ่งปีนี้ก็นำเสนอในผลงานของน้องๆ ใช่ฮะ
ฝากหน่อยเนาะ
อ่
ฝาก
ก็ฝากหน่อย
า
ครับ
เนาะสำหรับงานนี้
ใช่ครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ Bangkok International Fashion Week นะครับผมแล้วก็ stage นี้เป็น stage Visionary Stage นะครับ at Siam Center นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้มา support ผ้าไทยกันนะครับ ผลงานไทย แบรนด์ไทย ดีไซเนอร์ไทยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่ง ผลงานนะครับของน้องๆเอ่อราชมงคลพระนครนะครับจับมือกับทางจังหวัดบุรีรัมย์นำเสนอผ้าซิ่นตีนแดงนะครับอยากให้ทุกคนได้เห็นผลงานชิ้นนี้กันเยอะๆนะครับแล้วก็มา support ดีไซเนอร์ไทยกันครับ
อืม ช่วงนี้สิ่งที่เห็นเยอะมากพรีเซนเตอร์คุณแน่นเหมือนกันนะที่เปิดตัว
ครับ ครับผม
เขาบอกคืออะไร
ครับ
งาน
ตอนนี้ครบครบยังตั้งแต่หัวจนเท้าเหลือ
เยอะแค่ตอนนี้ตอนตอนนี้ตอนนี้
ครับ
อะไรบ้าง
ตอนนี้ไล่แบบประมาณกี่ตัวคะคร่าวๆก็ได้
คร่าวๆแหละ
เข้าไป
เดี๋ยวเราเข้าไป
โอเคกันข้าว
นับ
คร่าวๆคร่าวๆ
อ่า
นับไม่หมด
เพราะว่าพี่พี่เห็นที่เขาเปิดตัวมาคือแบบ
ครับอ่าจริงๆก็เก่งรู้สึกว่า เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สามารถเข้าได้ตั้งแต่เส้นผมจนถึงจรดอ่า
ปลาย
อ่าเอาดีดีอันนี้
รองเท้า
จรดอ่า
อ่ะ
รองเท้าอะไรแบบเนี้ย
อ่า
เข้าได้หมดเลย
เออ
ใช่เพราะรู้สึกว่า เราเราเป็นคนที่แบบใช้ product จริงๆแล้วก็เราเรารู้สึกว่าการที่เรานำเสนอผลงานชิ้นนี้ไปมันก็คุ้มค่ากับพี่ๆแฟนคลับด้วยที่ได้ใช้อะไร
อืม
เออสรุป
มันยังเหลืออะไร
ใช่
กี่ตัว
บ้างคะในตัวเขาที่
ในใน
ครับ
ที่ที่ทั้งที่ยัง
ตอนตอนนี้ที่เหลือใช่ไหมฮะ
ได้
ตอนนี้เอ่อ เก่งไม่กล้าพูดเลยอ่ะ กลัวพูดกลัวพูดไปแล้ว
ยังนับได้อีกยังนับ
อ่ะตัวนี้มีแล้วตัวนี้มีแล้วอะไรแบบเนี้ยใช่
แต่ตอนเนี้ยสิบกว่าตัวไหม
แต่เข้าได้ใช่ครับ
ฟัง
ครับ
ตอบคำถามก่อนว่าถึงสิบกว่าตัว
สิอาจจะเรียกว่าสิบสิบกว่าตัวก็ได้
เอ
อ่า
ฮะ ครับผม
สิบกว่าตัวแล้ว
อแต่ก็ยังได้อยู่
แต่เข้าได้อีกเข้าได้ฮะวัยวัยรุ่นสร้างตัวฮะ
พอได้อีก
ครับผม
พร้อมทำงานใช้จริง
เรียกว่า
พร้อมทำงานใช้จริงทุกอย่างฮะ
ทุกอย่าง
เรียกว่าตอนนี้ก็คือแบบโอ้โหฮอตขึ้นขึ้นเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะก็ ก็ยังให้เครดิตกับกับทุกคนเหมือนเดิมฮะขอบขอบคุณขอบคุณเขมจิราต้องรอดขอบคุณดูมันดิแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้การ support ครับ พี่ๆแฟนคลับพี่ๆนักแสดงทุกคน partner เราอะไรแบบเนี้ยขอบคุณทุกคนมากๆรวมถึงแบบพี่ๆสื่อทุกคนเก่งว่า อย่างหนึ่งที่มันสามารถแบบกระจาย ความ mass ของเขมจิราได้ก็เป็นพี่ๆสื่อทุกคนรวมถึงพี่ๆแฟนคลับที่แบบสร้างผลงานครีเอทีฟผลงานออกไปอะไรแบบเนี้ยมัน มันทำให้ปากต่อปากมันคือกระแสปากต่อปากจริงๆที่แบบมันสามารถแบบ mass ได้ขนาดนี้ก็อยากให้มัน mass กว่านี้ไปเรื่อยๆฮะรวมถึงแบบพี่ๆ inter fan ทุกคนที่แบบเข้ามาเข้ามาชมก็อยากให้แบบ ให้ไปถึงทุกประเทศเลยใช่ใช่ครับ
อย่างอย่างตอนเนี้ยคือต่างประเทศอะเขาแบบว่าก็มีแบบให้กระแสตอบรับเราดีมากทั้งแบบ recap เองอะไรเงี้ยทั้งโซนหลายโซนเลยยุโรปลาตินเหลือกับเอเชียอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ใช่เก่ง
เรา
เก่งรู้สึกดีใจมากเพราะว่าล่าสุดอ่ะเก่งเห็นพี่ๆ cover เพลงมนตรา
อ่า
ที่ที่เป็น พี่ๆแบบฝั่งฝั่งแบบเอเชียเราเป็นอินโดฟิลิปปินส์อะไรแบบเนี้ย
ครับ
ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษบอกเลยว่าเพราะมากเพราะกว่าต้นฉบับอีก
อ่าเฮ้ย
ครับผม ก็ก็เลยรู้สึกว่าดีใจดีใจที่ที่มันกระแสมันต่อไปเรื่อยๆฮะอยากให้ต่อไปเรื่อยๆเลย
ตอนนี้ก็คือร้าน
ตอนนี้สามล้านสามล้านวิวครับ
เออ
ขิงวะ ขอโทษนะขอโทษนะ
แต่ว่าแต่ว่าเราก็มี
ครับ
เออ
เออเราก็มีตอบแทนแฟนๆเนาะที่แบบว่ามีเหมาโรงดู
ครับ
อ่า
ใช่ก็ล่าล่าสุดมีเหมาลงให้พี่ๆแฟนคลับนะเพราะรู้สึกว่า
อ่ายังไงสิ
จริงๆอ่ะเป็นบรรยากาศที่อยากให้ทุกคนได้เห็น อี พี สิบพร้อมกัน
อ่า
เพราะว่า อี พี สิบเนี่ยยิ่งกว่ารถไฟเหาะ
เออ
ก็เลยอยากเป็นบรรยากาศที่อยากให้ทุกคนแบบ กรี๊ดไปพร้อมกันน่ะ
อ่า
เหมือนน้องปังบอกว่ากรีดร้องไปพร้อมกัน
เรารวมกัน
กรีดร้องให้พี่ๆไปกรีดร้อง
ซึ่งแต่แต่เมื่อวานนี้ที่กดที่กดบัตรก็คือโอ้โห
ครับ
แย่งชิงกันสุดๆค่ะ
ใช่เก่งตกใจตัวเลขมากก็คือ โอ้ดีใจอ่ะ
เขาบอกคิวเป็นแสนเลยเหรอคะ
ครับใช่ก็จริงๆคอนเสิร์ตพร้อมแล้วนะฮะ พร้อมขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว
เออ
ครับผมฝาก support กันได้
นี่คือเราตั้งใจที่จะแบบเพราะว่าเห็นบอกว่าให้ให้แฟนๆเหมือนตอบแทนดูฟรีเลยเหรอ
ครับใช่ใช่ครับเหมาลงให้แบบพี่ๆเลยฮะ
เหมา เราคุยเราคุยกันยังไงในสี่คน
เออ
ตกลงกันยังไง
คุยกันในทีมกันยังไง
จริงๆก็อาจจะใครสักคนหนึ่งออกก่อนนะแล้วก็ค่อยไปหารกัน
อ่ะ
ใครคนนั้นคือใครคนนั้นคือ
ยังไม่รู้ต่อ
ใครโตสุดใครโตสุดอ่ะใครโตสุดในนี้
ครับพี่เติ้ลนะฮะ
อ๋อ
เอาพีเตอร์พีเตอร์รับจบอีกแล้ว
ไม่ได้เราเจอ
พีเตอร์รับ
ไม่ฮะก็ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เรารู้สึกว่าเราเราอยากตอบแทนพี่ๆแฟนคลับจริงๆซึ่งเราก็จะเห็นหลากหลายคนหลากหลายศิลปินที่แบบได้ได้เหมาลงให้พี่ๆแฟนคลับบ้างอะไรแบบนี้เราเรารู้สึกว่าเราเราทำงานมาขนาดนี้พี่ๆ support ขนาดนี้อะไรแบบนี้ก็เลยอยากตอบแทนพี่ๆบ้างครับใช่แค่นั้นเลยอยากให้ทุก
และ อีพีสิบมันจะขนาดไหนเพราะว่า อี พี เก้ามันโหผสมน้ำตาไปแล้ว
ก็ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเหมาลงให้พี่ๆแฟนคลับ
เออจะได้มีเพื่อนร้องไห้
คือเราอยากให้แฟน
ร้องไห้ขมหวานซึ้งเศร้าตื่นเต้นมีหมด
เดี๋ยว
อ่า
คือเราอยากให้
เรียกว่าครบรสเลย
แฟนๆไป
ร้องไห้ด้วยกันเนี่ยเหรอ
ตีน้องเขมบ้างเหรอเพราะทิ้งเราไปขนาดนั้น
อะไรนะครับ
อยากให้แฟนๆไป
อย่าเลยน้องอาจจะมีเหตุผลก็ได้
เออ
ทุกคนรอดู อี พี สิบก่อน
เอ อ
อ่า
น้องอาจจะมีเหตุผลของน้องก็ได้
เออ อี พี สิบจะร้องไห้อีกไหมคะเพราะปิดท้าย อี พี ที่แล้วมันร้องหนักมาก เราจะร้องอีกไหม
อาจจะร้อง หรือเปล่า ครับผมต้องรอดู
อืม
นอกจากดู อี พี สิบกับแฟนคลับแล้วมันจะมีอะไรพิเศษมากกว่านั้นไหมคะ
พิเศษกว่านั้นเหรอฮะจริงๆอาจจะมีคนพิเศษอยู่ในนั้นก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วเหรอเปิดเขาเปิดเขาเปิดแล้ว
มาแล้วเหรอ
ฮะ
เขาเปิดแล้ว
ก็ผมไม่ได้บอกว่าคนพิเศษคือใน
special guest
ค่ะค่ะ
ฐานะอะไร
อ้า
อ่า
ว
อาจจะมีตัวละครเพิ่มมาหรือไม่มีหรือว่าอาจจะมีแขกรับเชิญมานั่งดูกับเราด้วยหรือว่าอะไร
พี่เก่งเอ
บอกซิ special guest คนนี้พิเศษยังไง
อ มาขนาดนี้แล้ว
พิเศษมาก เป็นคนที่พิเศษแล้วก็ เอ่อเป็นคนที่
พี่ออฟโทรมาแล้วครับได้
เป็นคนที่พิเศษละกันแล้วก็เป็นคนใกล้ตัว
เออ เออหล่อไหมหล่อไหม
อ่า
หล่อ
สูงไหมสูงไหม
เออ
อันนี้ผมบอกชื่อเลยไหม
ได้ใช่ไหมได้ไหม รอหนูหรือเปล่ารอหนูหรือเปล่า
เออ
เออ
รอหนูไหมนะ
น้องนัทเหรอฮะ
เอาน้องรักป้าเหรอ
น้องนัท
อ๋อ
อ่าให้เราเซอร์ไพรส์
อ่ะรอเดี๋ยว
อ่ารอ
เรา
รอเดี๋ยว
เซอร์ไพรส์รอ
เซอร์ไพรส์ครับเรา
รอ
เซอร์ไพรส์
รอดูรอ
เซอร์ไพรส์ครับ
อ่ะ
ดู
พอ
อีกอย่างหนึ่ง
อ่าน้องน้ำปิง
ล่าสุดก็คือ เข็มกีฬาไม่รอดแล้วเหรอคะ
ครับ
หลายคน
หลายคน
ป่วย
เข็มจีราไม่รอดแล้ว
หลายคนป่วย
ถึงคิวแล้วถึงคิว
ครับผมจริงๆก็จริงๆก็มันเกิดจากปัจจัยหลายอย่างแหละด้วยด้วยความที่แบบเราเราทำทำงานแบบค่อนข้างที่จะค่อนข้างถี่ใช่เพราะรู้สึกว่าตัวเองกำลังเป็นวัยรุ่นสร้างตัว
เออ
ที่
ก็คือถี่เลยเจ็ดวัน
<laughs> ก็ก็รู้สึกว่าตัวเองแบบทุ่มเทกับการทำงานครับแล้วก็อยากออกมาเจอพี่ๆแฟนคลับมาเจอพี่ๆทุกคนอะไรแบบนี้ก็เลยก็เลยอาจจะ balance ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มกลับมาแบบ balance balance การการทำงานแล้วซึ่งน้องก็เช่นกันคือก็คือน้องก็ทำงานด้วยกันอะไรแบบนี้อาจจะเป็นเพราะอากาศที่แบบ เราไปถ่ายด้วยบินด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้แต่ละพื้นที่อากาศก็ไม่เหมือนกันก็อาจจะแบบป่วยอะไร
เราดูแลเขายังไงเพราะตอนเราป่วยเขาก็ดูแลเรา
ครับ
ใช่เขาเป็นพยาบาลส่วนตัวแล้วรอบนี้ล่ะ
อย่างดีเอาขนมปังไปให้กิน
ครับผมรอบรอบนี้นะก็รอบนี้ก็ไปให้กำลังใจ แล้วก็มีอาจจะมีของติดไม้ติดมือไปด้วยอะไรแบบ
อ่า
แต่เราไปแจกสูตรปลาส้มอยู่นะ
นี้ อะไรนะฮะ
เราไปแจกสูตรปลาส้มอยู่นี่
ไปแจกสูตรปลาส้มเหรอฮะ จริงๆก็ จริงๆก็เป็น น้องทานแล้วก็น่าจะทำให้
ดี
ให้ดีขึ้นหรือเปล่า
อ่า
เอ อ
เขาอยากเขาอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะกินขนมปังกินมากะลองหรือกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาบอกไหมเขา
เออ ของหวานของหวาน
ที่ที่
บอกไหม
เขาอยากกินปลาส้มฮะ
อ่า
เขาอยากกินปลาส้มคนป่วยอยากกินปลาส้ม
ครับผมอยากกินปลาส้ม
เขาหรือเรา
ของคาวไปแล้วต้องมีของหวานแบบ
เออ
มันก็ลองอะไรอย่างนี้ไหม
ครับ จริงๆของหวานวันนั้นก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นขนม
อ่า
ที่แบบซื้อไปอะไรแบบเนี้ย รับรองว่าน้อง ทานเต็มที่แน่นอนแล้วก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
อืม
ตอนนี้คือเขาออกมา
ใช่ ปื๋อเลยวิ่งปื๋อเลย
เปิดเลย
พร้อมสร้างตัวต่อ
ซนมาก อะไรนะฮะ
พร้อมไปวัยรุ่นสร้างตัวต่อ
เออ
ใช่พร้อมทำงานต่อ
มีออนมีออนออนอะไรไหมตอนต้อง
ตอนที่ป่วยอะไร
ป่วยป่วย
ครับ เขาก็เขาจะบ่นว่าเติมปุ๋งหน่อยเติมปุ๋งหน่อยอะไรแบบเนี้ยใช
เออ
เติมไหม่
เติม
อยากให้
เราเติม
ยังไงนะ
อ้อน ครับ
อะไรนะ
อะไร
เติมปุ๋งหน่อยอะไรแบบนี้
อ่า
เออ
ใช่
แล้วเราเติมปุ๋ยยัง
เพราะวันนี้วันนี้ยังอะวันนี้ยังยังไม่เจอแต่ตอนบ่ายเจอ
อ่า
อ่าก็คือได้เวลาเติมปุ๋ย
ครับผม เวลาเติมปุ๋งพี่ๆทุกคนก็อย่าลืมไปเติมปุ๋งกันนะฮะ
อ่า
ไม่เจอไง
ใช่
เออ
ใช่
เอาพี่เก่งเอาพาออกมาหน่อยสิ
ครับ
พาออกมาเจอให้เติมหน่อยสิ
ตอนเย็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคนใช่
อ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปิดท้ายคิวไปแล้วเห็นโพสต์
ครับ ครับ
การอืมวันสุดท้ายเป็นยังไงบ้างตานองไหมคะ
โอ้โห จริงๆเรียกว่าเป็น moment ที่ เก่งรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งกองที่ผูกพันมากๆ คือเก่งอะเคยผ่านกองวิมานหนามมาแล้ว แล้วเก่งรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งกองที่แบบ รักมากๆ แล้วเขมจิราต้องรอดอะเป็นอีกหนึ่งกองที่แบบรักมากๆเหมือนกัน เพราะว่าเราทำงานมาแบบ ถ้ารวม session ทั้งหมดก็น่าจะประมาณหนึ่งปีเต็มๆอะที่เราเปิดกล้องมาอะไรแบบเนี้ย ก็เลยรู้สึกผูกพันอะ ทุกวันนี้ยังเปิดดูตารางงาน ตารางงานมัน โล่งแปลกๆเนาะมันมันไม่มีแบบตารางงานสีเทา
เพราะเหมือนคิวถ่ายคิวถ่ายมันหายไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะปกติอะถ้ามีกองอ่ะจะมีเป็นตารางงานสีเทาอ่ะเขียนกำกับไว้ข้างบนอะไรแบบเนี้ย เป็นเป็นแบบเป็นแถบที่แบบเราจำง่ายๆเป็นสีเทาเลยเปิดดูไม่มีสีเทาเลย ก็รู้รู้สึกแบบใจหายเหมือนกัน
วันสุดท้ายคุยกันยังไงคะในวันใด
สุดท้ายผมก็ไล่กอดทุกคนเลยผมผมรู้สึกว่า ผมรักผมรักพี่ๆทุกคนมากๆพี่ๆแบบไม่ว่าจะทีมไหนผู้กำกับนักแสดงทุกคน partner เรา พี่ทีม art ช่างไฟช่างกองอะไรแบบนี้ก็แบบ happy กันมากแบบกอดทุกคนอะไรแบบนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆเพราะเก่งรู้สึกว่าเก่งโชคดีที่ มีพี่ๆในกองที่มี passion เดียวกับเรา ทุกคนแบบทุ่มเทมากๆที่จะผลิตผลงานนี้ออกมา ยิ่งตอนที่เราถ่ายไป on ไปเนี่ยกระแสมันเริ่มเริ่มตอบรับดีขึ้นอะไรแบบนี้ทุกคนก็เริ่ม enjoy กับกับงานยิ่งกว่าเดิมอีกอะไรแบบนี้ก็รู้สึกโชคดีมากๆครับ
เหลืออีกกี่ตอนอะ อ่ะคือถ่ายเสร็จแล้วแต่ว่าตอน
ครับ
on air นี่เหลืออีกกี่ตอนสาม
ตอนนี้เหลืออีกสามตอนครับผมสามตอนให้ทุกคนได้ ได้มา enjoy ร่วมกันนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนพาน้องไปได้ไกลที่สุด ใช่ครับ
แต่ว่าเพลงซีรีส์เราฉ่ำมากเลยอ่ะ พร้อมแบบ on stage แล้วอ่ะเออ
ล่าสุดมีเพลงแม่นกน้อยกับเพลงพี่กรีนออกมา
หนึ่งอัลบั้ม
ปัดเอ้ย
ครับขวัญเอ๋ยกับเพลงพี่กรีนก็อยากให้ทุกคนได้ไป support กันรวมถึงเอ่อ รวมถึงเพลงพี่เติ้ล กับเพลง First One ด้วย
เขายังไม่บอก
เออหลุดหลุดแล้ว
ไม่แต่เขาแต่เขาเดากันอยู่ลูกว่าน่าจะมีแต่ก็ถือว่าเก่งก็เปิดเปิดทาง
อ่าอ่าอ่า เปิดทาง
อ่าพี่เก่งเป็นคน confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามีโอเค
อ่า เปิดทางเปิดทางเปิดทางแล้ว
เปิดทางเปิดทางเฉยๆเปิดทาง
จะยังไงดีนะ
โอโอเอเอนะ
ขอโทษครับป้า
เออ
ต้องจำได้ฉันไหม
เออ
ฝาก support ผลงานที่จะออกมาในอีก หลากหลายนักแสดงด้วย
อ่า
ไม่ทันแล้ว
ฝาก support ผลงานที่ออกมาแล้วด้วย
จะมีคอนเสิร์ตไหมคะเพลงเยอะขนาดนี้
เออ
อืม
อยากให้มีไหมฮะ
อย่า
อยากให้มี
อ่ะพยักหน้าแปลว่ามี
มีแน่นอน
เออ
ไปเก่งจดแล้วเก่งเดี๋ยวปรึกษาปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนฮะ
อ่า
เก่งสุดวันกำลังจะบอกวันเหรอคะ
ครับผม ครับปรึกปรึกษาผู้ใหญ่ก่อน
หลุดวันไหมหลุดหลุดวันไหม ไม่หลุด
อ่ะ
ปรึกษาผู้ใหญ่ก่อน
หรือหรือเป็น musical ดีเขียนจิรา musical ไหมเพลงเยอะ
จริงๆ จริงๆอ่ะในใจลึกๆอ่ะอยากมีฮะเพราะรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่ง part ที่ เรารู้สึกมี passion เพราะเรารักในการเต้นไง
อ่า
เรารักในการเต้น
เราเข้าจังหวะดี
รักใน
เออ
คือสนิทกับร่างกาย
ผมอ่ะ มี plan แล้วว่าผมจะซ้อมเต้นวันไหนผมจะซ้อมเต้นอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยผมมี plan ละ
นัดที่ไหนไหมนัดที่ไหน
ครับ
นัดที่ไหนให้นัดไหนให้ แข่งสอนเต้นไหม
ไหน
ไหนแอตลาส
ในลาที่
อ๋อล่าสุดที่เจอกันครับผมขอโทษ แล้ว โอ้ยนักเต้นอันดับโลกนะไนท์อ่ะ
อ่า
แต่ผมดันเป็นนักรักอันดับต้นไงเฮ้ย
อันเนี้ยอันเนี้ยพี่ขอเคลียร์หน่อย
ครับผม
คำว่านักรักเนี่ยมันคือยังไง
คนที่แบบมีความรักให้กับทุกคนไง
โอ้
ครับผมก็
มากขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมก็เลยให้ฉายาตัวเองว่านักรักเพราะผมรักทุกคน
เออ
ก็นักเต้นอันดับโลกเจอนักรักอันดับต้น
เออระวังเจอประโยคที่บอกพี่เก่งจะคุยกับคนอื่นอีกนะ
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณเก่งมากขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก่งมองตรงกับจ้า
ได้ฮะ